ทีมฟุตบอลหนึ่งศูนย์แปดนะครับที่ให้การสนับสนุนกรรมการว่าไงครับกรรมการ กรรมการให้สัญญาณด้วย
เทศกาลความสนุกสนานแห่งความรื่นเริงในชนบท ในหนึ่งวันที่แสนสดใสในชนบทที่อุดมสมบูรณ์ ชุมชนในหมู่บ้านของเราได้ร่วมกันเตรียมการสำหรับงานเทศกาลความสนุกสนานแห่งปีที่ทุกคนรอคอยอย่างจริงใจ ทีมงานอาสาสมัครและประชาชนท้องถิ่นทุกคนทำงานร่วมกันเป็นความอดทนและความร่วมมือที่ยิ่งใหญ่เพื่อให้งานเทศกาลนี้เป็นที่สำคัญมากขึ้นทุกปี การเล่นเกมและความสนุกสนาน กิจกรรมสนุกสนานนี้เติมเต็มความสนุกสนานของเด็กๆในชุมชนเรา ในทุกๆมุมโรงเรียนในหมู่บ้านเปิดซุ้มเกมต่างๆสำหรับเด็กๆในชุมชน เพื่อให้พวกเขาได้รับประสบการณ์การเล่นเกมที่สนุกสนาน และการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่มีเกมยิงปืนที่น่าตื่นเต้นและเกมยิงลูกโป่งที่มีสีสันและความสนุกสนาน มีความตื่นเต้นในการแข่งขัน นอกจากเกมแล้วงานเทศกาลนี้ยังมีการจัดการแข่งขันสนุกสนานอื่นๆ เช่นเกมบิงโกชิงรางวัล และเข้าคิวแย่งกันการเสี่ยงโชคมัจฉารับรางวัลที่มีมูลค่าอย่างมากมาย บรรยากาศชื่นมื่นที่ช่วยสร้างความตื่นเต้นและความเข้าใจในชุมชน การแข่งขันมวยไทยก็เป็นอีกหนึ่งในกิจกรรมที่ทุกคนรอคอย คนในชุมชนทั้งหมดรวมตัวกันเพื่อชมนักมวยชาวบ้านในการแสดงฝีมือและความกล้าหาญในเชิงมวย มีชีวิตชีวากับการสนุกสนานและการรำวงย้อนยุคของชาวเหนือล้านนา เทศกาลนี้ไม่เพียงแต่มีกิจกรรมแข่งขันและเกมเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น แต่ยังมีการแสดงการรำวงและการแสดงสนุกสนานอื่นๆ ซึ่งนำมาเพิ่มความเป็นมาให้กับงานเทศกาล ทุกคนร่วมเต้นรำและร้องเพลงอย่างมีความสุข ทำให้งานนี้เป็นที่ประทับใจและสนุกสนานที่ยิ่งใหญ่ในชนบท หลากหลายให้เลือกสำหรับอาหารและเครื่องดื่ม เทศกาลความสนุกสนานนี้จะไม่สมบูรณ์ ถ้าหากไม่มีอาหารและเครื่องดื่มที่อร่อย ให้กับผู้ร่วมงานมีบุฟเฟ่อาหารท้องถิ่นที่หอมหอมอร่อยจากครัวของคนในชุมชน และนอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายอาหารน่าทานหลากหลายชนิด และเครื่องดื่มสดชื่น เพื่อให้ทุกคนสามารถสนุกกับอาหารและเครื่องดื่มที่น่าสนใจ
ช่วงนี้นะครับแฟนๆที่ลงไป
งานเทศกาลความสนุกสนานในชนบทเป็นเวทีแห่งความรื่นเริง และความสนุกสนานที่เต็มไปด้วยกิจกรรมสนุกสนานและความบันเทิงที่น่าตื่นเต้น มันเป็นโอกาสที่คนในชุมชนมาพบกันและสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งในวันสุดสัปดาห์ที่ทุกคนรอคอยอย่างตื่นเต้นและสนุกสนาน